วันนี้เราจะพาแอร์มากินไอติม100ถังกันนะคะ
มีอันนี้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
มีรสชาเขียวไหม
โอ้มีไปร้อยไปดูสิ
เฮ้ยดูดิมีอันนี้เลยอ่ะ
ไปดูลงไปดู เอาไปเลือกเจ้าไหน
รสชาเขียว
ร้อนเอาชาเขียวเกาสิลูก
จะมี5 ลูก6 ลูกแล้วแต่ราคา
อ๋อมีเป็นแก้วหนูเอากี่ลูกนี่ชาเขียวอันนี้ทุเรียนไง
เอาทุเรียนได้ไหม
บ้ากินเหรอทุเรียน <laughs> ก็มีเผือกด้วยมีสตรอเบอรี่ด้วยแอร์
เอามะพร้าว นี่ใส่
โอ้ของชอบเลยแอร์
เนี่ยชอบอันนี้
วุ้นมะพร้าว
เอาสองสีเอาสองสีหอมมาก ใส่ลงไป
โอ้โหแอร์เกินไปแล้วมั้ง เป็นไง นี่ของแม่
ตอนแรกอะ
มีเผือกมี rainbow แล้วก็ช็อกโกแลตชิพในของแอร์
ตอนแรกอะอยากบอกให้เขาเอาแบบ ชาเขียว3 อันเลยแต่ว่าอยากลองรสอื่นก็เลย
ของแอร์มีอะไร
มีชาเขียวมีทุเรียนแล้วก็มีอุ้ย
โอ้โหกลิ่นทุเรียนออกเลยแอร์
แล้ว ก็มะพร้าว
กลิ่นทุเรียนออกเลยอ่ะ อร่อยไหม
อร่อย
20 บาท3 ลูก
เอาชิมมะพร้าว นี่มะพร้าวต้องกินกับมะพร้าว อืม
อร่อย
มะพร้าวหอมมากแม่
อืม
หอมมะพร้าวเหมือนมะพร้าวน้ำหอมเลย
เอา